มาตรงกลางเลยมาตรงกลางมาตรงกลางเลย มาตรงกลางมาตรงกลาง มาตรงนี้ ผิดลายแล้ว มาเลยมาเลยโอเค หันเอาหน้าไปเอาหน้า นั่งนิ่งๆนะครับ ระวังนะระวัง โอเค หมุนหมุน แม่ห้ามล่วงนะลึกตรงนี้ โอ้ถ่ายไม่ทันน่ะ
โอ้โหอุตส่าห์ดูสเต็ปภูริมาแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้หินตรงนั้นเลย